สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaleJo Channel นะครับผม วันนี้พามาชม Toyota อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ สเปคเทพเลยเนาะแล้วก็คันนี้ความพิเศษก็คือปกติเราจะแต่งเป็นตัว 4 ประตูซะส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าคันนี้ที่พามาชมก็จะเป็นตัวแคปยกสูงนะครับสำหรับตัวรุ่นแคปยกสูงนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 768,000 บาทนะครับราคานี้เป็นราคาสีขาวนะครับรุ่น Entry เนาะแล้วก็ที่เราได้ทำการแต่งนะครับคันนี้ก็จะแต่งแปลงหน้าเป็นรุ่น GR Sport นะครับโฉมปัจจุบันที่เราแต่งอยู่หน้าตอนนี้นะครับ มาดูกันครับว่าคันนี้เราแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มที่ด้านหน้าครับ เซตมาตรฐานเลยนะครับ ก็จะเป็นการแต่งชุดแปลงหน้านะครับ ชิ้นหน้าเนี่ยก็คือกันชนหน้าเรายกเปลี่ยนเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยของตัวรุ่น แคปยกสูงตอนนี้เขาเป็นหน้า Rocco แล้วเนาะก็แปลงใหม่นะครับ ให้เป็นตัวรุ่น GR Sport นะครับ ด้วยชิ้นงานเนี่ยที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ เป็นชิ้นงานสีดำเงาเนาะแล้วก็ตัวอักษรโตโยต้าแบบเรียงสีแดงแบบนี้นะครับหล่อๆตัดกันแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับเพจสัญลักษณ์ GR Sport เราติดเสริมครบให้เลยนะครับ แล้วก็ชายด้านล่างครับ ตัวนี้ก็ทำมาเป็นสีดำเงานะครับ ก็จะรับกันกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงาด้วยนะครับ แล้วก็แผ่นกันกระแทกด้านล่างนะครับ ตัวนี้ที่ติดเสริมเข้าไปก็จะเป็นสีแดงนะครับ เซตหน้าหล่อๆดูๆแบบนี้นะครับ เป็นรถสีขาวแล้วก็สไตล์สีดำเงาตัดกับสีแดงแบบนี้หล่อเท่มากๆเลยครับ ตรงนี้ก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าเดิมอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกนะครับ สีดำเงาด้วยนะครับ แบบนี้เนาะ มาดูงานด้านข้างครับสำหรับคันนี้ที่เสริมก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อของตัวรุ่น GR Sport นะครับ อย่างที่เคยพูดไปเนาะถ้าเกิดว่าแปลงหน้า GR Sport เนี่ยทั้งชิ้นงานก็จะต้องแปลงใส่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ตัว คิ้วด้านหน้าเนี่ยเขายังติดกับกันชนหน้ามาอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ตัวคิ้วต่อเนี่ย ตรงนี้ก็จะโล่งไปเลยนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะครับ ตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านนะครับสำหรับใครอยากทำให้เป็นสีดำเงา สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตอนนี้ก็ออเดอร์เข้ามาได้นะครับ request เข้ามาสอบถามได้นะครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของตัวช่วงล่าง เริ่มต้นที่ตัวล้อแม็กนะครับ ผมให้ดูก่อน อันเนี้ยล้อแม็กจะเป็นเฉพาะของตัวโชว์รูมโตโยต้าของโจเท่านั้นนะครับ ที่เราจะมีลายนี้นะครับ ด้วยตัวล้อแม็กเนี่ยขอบ 18 นะครับที่เราเปลี่ยนเข้าไป จากเดิมตัวนี้รุ่น Entry เขาขอบ 17 นะครับ ไซส์ที่เราเปลี่ยนเข้าไปเป็นไซส์ 18 แล้วก็ออฟเซ็ตตัวนี้ลบ 44 นะครับ ใส่พร้อมกับยางลาด้านะครับ ตัวนี้ยาง ไซส์จะเป็น 275 65 R18 นะครับ ก็ไซส์แบบนี้พร้อมลุยได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยเขาจะเสมอพอดีกับตัวคิ้วซุ้มล้อหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเซตนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ความพิเศษของคันนี้ที่ลูกค้า request เข้ามานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่าง ตัวเนี้ยช่วงล่างทำมาเป็นของ โช้คอัพ Profender นะครับที่เราเปลี่ยนอยู่เนาะก็จะเป็น เซตเริ่มต้นเลยที่แนะนำลูกค้าตอนนี้สำหรับที่แต่ง GRS นะครับหรือว่ายกสูงนะครับผมก็แนะนำเซตนี้เริ่มต้นนะครับราคาไม่แพงมากเนาะเป็นเซตกระบอกเหลืองนะครับเซต PAG นะครับพร้อมกับปีกนกปรับองศานะครับของโยงแบบนี้เนาะด้านหน้าเราก็ยกขึ้นให้ด้วยนะครับตัวนี้หน้าเรายกขึ้น3นิ้วนะครับ step ที่เราทำอยู่นะตอนนี้เลยเนาะส่วนด้านหลังก็จะยกขึ้น2นิ้วทรงรถมันก็จะเสมอพอดีกันแบบ สวยๆแบบนี้เลยนะครับส่วนถ้าใครสงสัยว่าตัวรถยก3นิ้วยก2นิ้วสูงประมาณไหนนะครับโจสูงประมาณ180นะครับตัวรถก็จะสูงขึ้นไปนิดนึงนะครับ ประมาณ180 กว่าๆแล้วกันนะครับอ่ะก็ถือว่าสูงก็สูงประมาณนึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้ลุยได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ยังเข้าห้างได้เหมือนเดิมนะก็ไม่ติดหลังคาข้างบนนะครับขับเข้าห้างได้เลยมาดูกันต่อครับในส่วนของชิ้นงานเล็กๆน้อยๆนะครับครอบกระจกข้างครับ ตัวอักษรโลโก้นะครับแล้วก็มือเปิดประตูเราทำเป็นสีดำเงาให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวคิ้วกันสาดก็ติดตั้งให้พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้บันไดข้างยังใช้งานเป็นบันไดข้างเดิมอยู่นะครับสำหรับใครอยากต้องการให้เป็น clean เดิมๆแบบนี้ก็ใช้งานได้นะครับไม่ติดเนาะแต่สำหรับใครอยากให้มันเต็มขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็นบันไดข้างเหล็กสักหน่อยหล่อกว่านี้แน่นอนนะครับมาดูกันต่อครับด้านหลังนะครับคันนี้ลูกค้า request มาเป็น roll bar หลังนะครับก็เป็น roll bar แบบเหล็กนะครับตัวนี้รุ่นขายดีของเราเลยนะเป็น roll bar เหล็กนะครับก็ทรงที่เราเรียกก็จะเป็นทรงปืนกลนะครับเพราะว่าเขาจะมีเหมือนเป็นกระบอก2กระบอกแบบนี้เนาะก็ ใส่แบบนี้หล่อๆแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงด้วยนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ตัว โลโก้ด้านหลังนะครับสติกเกอร์มุมท้ายเราเปลี่ยนให้ด้วยนะครับจากเดิม จะเป็นคำว่า Prerunner นะครับสำหรับตัวรุ่นยกสูงนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว Rugged นะครับแต่จะมีสติกเกอร์ด้านข้างที่สำหรับรุ่น cab เนี่ยเรายังไม่ได้รับติดตั้งเนาะสติกเกอร์ที่เห็นจากตัวรุ่นก่อนๆของตัว4ประตูนะครับอันนี้ จะติดได้เฉพาะของตัว4ประตูเท่านั้นนะครับที่เป็นคำว่า Rugged X นะครับ ประมาณนี้มาดูด้านหลังกันต่อนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ผมรีวิวชิ้นใหญ่ๆก่อนตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายแบบเหล็กนะครับทรงนี้ก็ทรงพิเศษเลยลูกค้า request เข้ามาเหมือนกันนะครับก็จะต่างจากคลิปอื่นๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีไฟส่องด้านหลังเวลาถอยเหมือนเดิมเลยนะครับพร้อมใช้งานไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับพร้อมติดตั้งให้ครบพร้อมใช้งานแบบนี้เลยสำหรับใครต้องการไปติด ห่วงโอเมก้าเพิ่มเติมนะครับหรือว่าตุ้มลากจูงนะครับด้านหลังก็ติดเสริมเพิ่มเติมได้นะครับพวกนี้สามารถเป็นอ c เซสซอรี่เสริมเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่ท้ายกระบะนะครับก็จะมีตัวอักษรโลโก้นะครับ Toyota Hilux Revo ด้านหลังเนี่ยเราทำเป็นสีดำเงาเพื่อให้มันตัดกันกับตัวรถทั้งหมดมือเปิดประตูด้านหลังก็ทำเป็นสีดำด้านด้วยนะครับพร้อมกับกล้องถอยหลังสำหรับรุ่น Entry เดิมเขายังไม่มีกล้องนะครับอันนี้เราก็ติดเสริมเข้าไปเป็นกล้องถอยหลังนะครับสำหรับตัวกล้องก็ออกจอเดิมด้านหน้าได้เลยนะครับเป็นกล้องแท้ของ Toyota เนาะแล้วก็ติดเพจสัญลักษณ์ GR Sport แบบนี้นะครับเพื่อให้รู้ว่าคันนี้เป็น GR Sport นะครับแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้เนาะในส่วนของ โช้คอัพนะครับคันนี้ก็ด้านหลังใส่เป็น กระบอกเหลือเหมือนกันนะครับเซ็ต Profender เซ็ตแพ็คนะครับสำหรับใครต้องการอัปเกรดโช้คให้เป็น ซีรีส์ที่สูงกว่านี้นะครับเราก็รับติดตั้งเหมือนกันนะ เริ่มต้นนะครับหมื่นกว่าๆนะครับ 20,000 30,000 จบตัว 80,000 ถึง100,000นะครับตัวจบเราก็มีเหมือนกันนะครับ request เข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับใครอยากจบแบบสุดๆไปเลยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับที่เป็นไซส์ 20 นะครับไซส์ใหญ่หน่อยนะครับพร้อมยางนะครับสเปคแบบประมาณไหนเนาะสามารถดูคลิปเก่าๆแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับทุกอย่างเนี่ยสามารถ config ได้ให้เป็นสไตล์รถที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะ ออกรถ Toyota Revo พร้อมแต่งจบหล่อๆแบบนี้ออกจากศูนย์นะครับเหมือนเดิมเลยครับทักเข้ามาสอบถามเซลโจได้เลยหรือว่าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะไม่ซื้อไม่เป็นไรลองเข้ามาคุยก่อนได้นะครับหรือว่าเม้นใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับสำหรับอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวลงไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านเนาะที่กำลังเลือกตัดสินใจซื้ออยู่นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ไปอินเสิร์ตเอานะ45 วิ